สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญวัดไร่ขิงเนื้อเงินลงยาออกปีพ.ศ. 2506 จังหวัดนครปฐมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นลงยาสีแดงนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงนิ้วมือท่านนะครับผมบริเวณตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นปลายแหลมอีกทีนึงนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงนิ้วมือท่านนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นปลายแหลมนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดปลายแหลมลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับมุมด้านบนตรงกลางฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวรอเรือเนี่ยบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับผมคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณมุมด้านบนตรงกลางฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวรอเรือนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับเป็นเส้นลวดสั้นๆนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะครับเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดนะครับแนวนอนนะครับคมลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดกระหนกนะครับมุมด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมช่องอันที่2เนี่ยบริเวณตรงเส้นลวดตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงลงมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณเส้นลวดกระหนกนะครับผมตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงช่องที่2เนี่ยบริเวณตรงเส้นลวดตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมบางๆนะครับคมนูนขึ้นมานะครับผมลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดนะครับบางคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันจะดูนะครับบริเวณตรงท้ององค์พระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดข้างท้องเนี่ยจะมีขีดเป็นแนวนอนหลายๆเส้นอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงท้ององค์พระนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับผมตรงข้างเส้นลวดท้ององค์พระเนี่ย ด้านข้างเนี่ยจะมีขีดนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับผมหลายๆเส้นอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดนะครับคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับเป็นแนวนอนนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันจะดูนะครับบริเวณตรงช่องกระหนกนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยบริเวณตรงนี้นะด้านใต้เส้นลวดช่องกระหนกเนี่ยจะมีเส้นซ้อนอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงช่องกระหนกนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะด้านใต้เส้นลวดช่องกระหนกเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเส้นซ้อนอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่5ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดนะครับคมลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะมุมด้านหน้ากันบริเวณตรงรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมอันนี้ก็คือรูเจาะด้านหน้านะผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับผมด้านในเนี่ยก็จะตึงนะครับตรงกลางเนี่ยก็จะมีรอยขุดนะครับลงยาลักษณะแบบนี้นะเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเหลี่ยมนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงพื้นกระหนกมุมด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นพื้นตึงๆนะครับแล้วก็จะมีเส้นขนแมวเยอะๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเส้นลวดเนี่ยก็จะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้พื้นด้านในเนี่ยก็จะเป็นรอยขุดนะครับลงยาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับมุมฝั่งขวามุมล่างนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมได้ทิ้งลิงก์ LINE นะครับผมเพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับผมฝั่งขวาด้านบนนะเห็นไหมครับเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านนะครับผมบริเวณใบหน้าของท่านเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระนะเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดตัวเลข6นะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับบางๆนะครับผมเป็นแนวเฉียงลงมาเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู จุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดตัวเลข6นะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงลงมาเล็กน้อยเป็นเส้นลวดสั้นๆคมลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางนะบริเวณตรงนี้นะครับผมจะมีเส้นลวดแตกเป็นแฉกลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะครับผมอาจจะมีเส้นลวดนะครับแต่เป็นแฉกนะครับผมลักษณะแบบนี้นะด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนาหน่อยนะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นเส้นลวดเล็กหน่อยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดปลายเลข5นะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดเล็กๆนะครับยื่นออกมาตรงเส้นลวดเลข5อีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตัวเลข5นะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับตรงปลายเส้นลวดเนี่ยจะมีขีดบางๆนะครับผมยื่นออกมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะบริเวณตรงเส้นลวดอักขระตรงนี้นะจะมีเส้นแตกแนวเฉียงลงมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะครับผมเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมเป็นแนวเฉียงลงมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดตัวเลข5นะครับผมบริเวณมุมล่างเนี่ยเห็นไหมครับจะมีจุดนะครับผมติดกับเส้นลวดอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดตัวเลข5นะครับผมมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีหมุดนะครับผมติดกับเส้นลวดอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะเป็นหมุดนะครับลอยขึ้นมานะครับผมติดกับเส้นลวดลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะมุมด้านหลังกันบริเวณรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจะจำให้แม่นนะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านหลังเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างนะครับผมฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะเห็นไหมครับพื้นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าเหรียญสวยๆแบบนี้ผิวเนี่ยจะมีน้ำทองลักษณะแบบนี้นะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเห็นไหมครับพื้นเนี่ยจะตึงลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระมุมตรงกลางนะครับผมเส้นลวดอักขระมุมตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะ จุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกัน บริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบน ลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะ อันนี้ก็คือมุมนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะ ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลาง ลักษณะด้านข้างเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวา บริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวา ถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมตรงกลางฝั่งขวานะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ